มื้อเช้าวันนี้ อันนี้ที่เป็นเส้นสีขาวๆ อุ้ยหก เส้นสีขาวๆนี้เขาเรียกว่า ชีชีฉงฟั่น
溝八誒兩溝八
ทำมาจากแป้ง
四溝六，
ไม่แน่ใจว่าเป็นแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวเจ้านะคะ เป็นส่วนจะเป็นแป้ง
起價
อันนี้ก็จะเป็น
係啊，起價咗
กับ
咁啊過年起。
กับจะเป็น yongtaufu ก็คือเป็นของทอด เป็นแผ่นเต้าหู้ทอด ตัวนี้เป็นลูกชิ้น
有女度。
เป็นลูกชิ้นนึ่ง
冇啊，我五級半會講行幾多咧？
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น yongtaufu ซึ่งเป็นพริก
五啊四級啊五級半。
ยัดไส้ด้วยลูกชิ้นปลา ยัดไส้ด้วยเนื้อปลา
你查呢幾多？
ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นกระเจี๊ยบ
喂，
ลูกกระเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบ
呢個卡啊，一兩個。
ยัดไส้ด้วยเนื้อปลาเหมือนกัน ซอสก็จะมีสองแบบคือซอสที่เป็นสี
四溝六
สี
呢個。
แดงๆส้มๆเนี่ยค่ะ เป็นซอสรสหวาน หวานและเผ็ดนิดนึง แล้วก็สีดำๆนี้ สีดำๆที่เห็นเนี่ยจะคล้ายปลาร้า จะมีกลิ่นนิดนึง ก็หวานเหมือนกัน แต่สีแดงนี่จะหวาน จะหวานออกเปรี้ยวๆ เผ็ดนิดนึง คล้ายๆซอสพริก ตอนเช้าๆนี้จะหาแบบนี้กินได้ง่ายมาก มันจะเป็นร้านที่ลักษณะอย่างนี้ นั่งกินข้างๆถนน เอ่อ